สวัสดีค่ะ พี่ปสามวันนี้เรามาต่อกันในเรื่องเรขาคณิตในหนังสือคณิตศาสตร์เล่มเล็กนะคะ ให้นักเรียนเปิดหน้าหนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ดนะคะ หน้านี้หน้าหนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ดนะคะ ต่อจากเมื่อวานนะคะ ในหัวข้อ หนึ่งจุดสาม จะเป็นเรื่องของการเขียนรูปเรขาคณิตสองมิติ สองมิติก็จะเป็นรูปแบนๆใช่ไหมนะคะ มาดูข้อหนึ่ง การเขียนรูปเรขาคณิตสองมิติโดยใช้แบบของรูปเรขาคณิต แบบของรูปเรขาคณิตทำให้เราเขียนรูปเรขาคณิตสองมิติต่างๆได้นะคะ ก็คือเขียนตามแบบนั่นเองนะ เขียนตามแบบ แบบที่ แบบที่เขาบอกนักเรียนจะน่าจะเคยเห็นไหมที่เป็น เป็นไม้ เอ่อ เหมือนไม้บรรทัดนะคะ นะ เป็นพลาสติก แล้วก็มีเจาะรู สมมุติว่านี่เป็นเจาะรู เจาะรูตรงกลางไว้นะคะ เป็นรูปสามเหลี่ยม เป็นรูปวงกลม เป็นรูป เอ่อ สี่เหลี่ยมใดๆก็แล้วแต่นะคะ เราก็แค่ลากเส้นลงไปในกรอบที่เขาเจาะรูไว้ แล้วพอยกขึ้นมาเราก็จะได้ภาพนั้นๆแบบนี้นะคะ ต่อไปในหัวข้อที่สอง การเขียนรูปเรขาคณิตสองมิติโดยการลากเส้นต่อจุดนั่นเอง อันนี้เป็นสิ่งที่นักเรียนได้เรียนกันตั้งแต่อนุบาลสามแล้วการฝึกลีลามือด้วยการลากเส้นนะคะ ด้านซ้ายมือเป็นการเขียนรูปสี่เหลี่ยมนะคะ ถ้าจะเขียนเป็นรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้าก็จะต้องเพิ่มจุดในแนวนอนให้กว้างขึ้นถูกไหมคะ ด้านขวามือเป็นการเขียนรูปห้าเหลี่ยม ที่มาดูแบบฝึกหัดของเรานะคะ ให้เราสร้างรูปเรขาคณิตตามที่กำหนดโดยข้อที่หนึ่งบอกว่าใช้แบบของรูปเรขาคณิตสร้างรูปเรขาคณิตสองมิติตามที่กำหนดให้ มีไหม เราไม่มีบางบ้านก็ไม่มีใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นให้นักเรียนเปิดดูนะ ข้อที่หนึ่งเขาบอกว่าให้วาดรูปสี่เหลี่ยม รูปห้าเหลี่ยมนะคะ ข้อสามรูปวงกลม และข้อสี่รูปวงรี เพราะฉะนั้นเรารู้อยู่แล้วนะคะ รูปสี่เหลี่ยม เพราะนักเรียนต้องไปเอาไม้บรรทัดมานะคะ วาดเองเลยไม่ต้องอาศัยแบบแล้วนะ ดูจากในหนังสือนะคะ พยายามเขียนให้ตรงนะคะ อันนี้คุณครูสมมุติว่าตรงนะ อ่า รูปสี่เหลี่ยมนะคะ รูปห้าเหลี่ยมเป็นยังไง เปิดดูที่เราเรียนมา วงกลม วงรีนะคะ เสร็จแล้วมาถัดต่อที่ข้อสอง ให้ลากเส้นต่อจุดให้เป็นรูปสามเหลี่ยม หกเหลี่ยม และรูปแปดเหลี่ยมนะคะ กลับไปเปิดดู เพราะฉะนั้นในกรอบนี้หน้าหนึ่งร้อยยี่สิบแปดด้านล่างเนี่ย ให้วาดตั้งสามรูปนะ เพราะฉะนั้นเราจะต้องมีพื้นที่พอนะ สมมุติคุณครูวาดสามเหลี่ยมตรงนี้ ได้ไหม นะคะ ว่าสามเหลี่ยมมันตรงนี้แหละนะคะ อ่า ได้หนึ่งรูปแล้ว ที่เหลือให้นักเรียนลงมือวาดหกเหลี่ยมและแปดเหลี่ยมเอานะคะ จากที่เราเคยเรียนมานะ เอ่อ ให้สังเกตนะ คุณครูลากเส้นนะคะ ลากเส้นแต่ละมุมเนี่ย บางเส้นไม่ได้ผ่านจุดนะคะ ให้นักเรียนสังเกตนะ เพราะถ้าผ่านจุดทุกเส้น อาจจะไม่เกิดเป็นเหลี่ยมตามที่เราต้องการนะคะ ต้องพิจารณาดูอีกทีหนึ่งนะ ต่อไปในหน้า หนึ่งร้อยยี่สิบเก้า นะคะ มาขึ้นเรื่องใหม่คือเรื่องรูปสมมาตร ซึ่งเราเคยเรียนแล้วในเล่มสสวทนะ ดูภาพสามเหลี่ยมนี้นะคะ เส้นที่ตัด เส้นประที่ตัดเรียกว่าแกนสมมาตรของรูปสามเหลี่ยมนะคะ เพราะฉะนั้นเมื่อพับรูปสามเหลี่ยมนี้ตามแนวเส้นประแล้วทั้งสองข้าง สองส่วนจะต้องทับกันสนิท เส้นประนี้จึงเรียกว่าแกนสมมาตรของรูปสามเหลี่ยมนะคะ มาดูในกรอบสีม่วง รูปเรขาคณิตบางรูปมีแกนสมมาตรมากกว่าหนึ่งแกน เช่นเมื่อพับรูปสี่เหลี่ยมนี้ตามเส้นประทีละครั้งนะคะ จะได้ทั้งสองส่วนทับกันสนิท รูปสี่เหลี่ยมนี้มีแกนสมมาตรเท่าไหร่คะ มีแกนสมมาตรสองแกนนะ นะคะ ตามรอยเส้นปะเลย ถ้าพับแล้วมันทับกันสนิท ก็ถือว่ามีแกนสมมาตรตามเส้นนั้นได้นะคะ เป็นสองแกน มาดูแบบฝึกหัดนะคะ ข้อที่หนึ่ง เขาให้เราเขียนวงกลมล้อมรอบตัวเลขหน้าข้อที่เส้นประแสดงแกนสมมาตร ก็มีเส้นประสีเขียวมาให้แล้ว เพราะฉะนั้นวงเฉพาะข้อที่มีแกนสมมาตรนะคะ วงเฉพาะข้อที่สมมาตรกันว่างั้นเถอะ ข้อที่หนึ่งนะคะ เมื่อพับตามรอยเส้นปะแล้วสองฝั่งจะเท่ากันไหม ทับกันสนิทไหม ถ้าทับกันสนิทก็แสดงว่าสมมาตรกันนะคะ วงไว้ ข้อที่สองนะคะ พับตามรอยเส้นปะสีเขียว สองฝั่งจะเท่ากัน ทับกันสนิทไหมนะคะ ถ้าสนิทก็สมมาตรกัน มาดูข้อที่สาม เป็นรูปตัว E นะคะ พับตามรอยเส้นปะ สองฝั่งสมมาตรกันไหม ไม่สมมาตรนะคะ ไม่มีแกนสมมาตรในแนวนี้ อาจจะมีแนวอื่น แต่เขาให้แนวนี้มาแค่เส้นเดียว เพราะฉะนั้นเราก็พิจารณาแค่เส้นเดียว ไม่ต้องวงกลมนะคะ ถ้าข้อสามไม่มีแกนสมมาตรก็ไม่ต้องวงกลมนะคะ เสร็จแล้วมาดูข้อสี่ถึงข้อสิบสองให้นักเรียนลงมือทำเองได้เลย ต่อไปในหน้าหนึ่งร้อยสามสิบนะคะ ให้ลากเส้นปะแสดงแกนสมมาตรของรูปต่อไปนี้นะคะ คุณครูยกตัวอย่างนะ ภาพวงรีนะคะ ภาพวงรีมีแกนสมมาตรกี่แกน ให้เราลากเส้นปะลงไปนะคะ ใช้ไม้บรรทัดนะ นะคะ หนึ่งแกนนะคะ วงรีมีแกนสมมาตรสองแกนนะ เพราะว่าไม่ว่าเราจะพับซ้ายไปขวาหรือบนลงล่างนะคะ ก็จะทำไมคะ สมมาตรกันนะคะ อันนี้คุณครูไม่มีไม้บรรทัดในในเครื่องนะคะ เลยคิดว่ามันตรงแล้วแหละ ต่อไปข้อสองนะคะ มาดูซิรูปต้นคริสต์มาสนะคะ สมมาตรกันไหม ถ้ามีแกนสมมาตรควรจะอยู่ตรงไหน ถึงจะทับกันสนิทนะคะ อืม ได้ไหม ที่เหลือ สาม สี่ ห้า หก นะคะ ให้นักเรียนลงมือวาดแกนสมมาตรให้ โดยใช้เป็นเส้นประนะคะ และข้อสามให้เขียนถูกหน้าข้อที่ถูก และเขียนกากบาทหน้าข้อผิด ข้อที่หนึ่งเขาบอกว่ารูปสามเหลี่ยมรูปนี้มีแกนสมมาตรสามแกนนะคะ รูปสามเหลี่ยมนี้เท่ากันไหม เป็นรูปที่มีด้านเท่ากันไหม ไม่เท่าใช่ไหมคะ ถ้าไม่เท่า รูปนี้นะคะ มีแกนสมมาตรแค่แกนเดียวใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นข้อนี้ผิดนะคะ ต้องพิจารณาไปด้วย ข้อที่สอง รูปสี่เหลี่ยมรูปนี้มีแกนสมมาตรสี่แกนนะคะ สี่เหลี่ยมมีสี่ด้านที่เท่ากันถูกไหมคะ เพราะฉะนั้นแกนสมมาตรก็จะเป็นสี่แกนตามจำนวนด้านเลย ก็ทำเครื่องหมายถูกลงไปนะคะ อ่านไปทุกข้อ ข้อที่สาม รูปสี่เหลี่ยมรูปนี้สีเหลืองมีแกนสมมาตรสี่แกนถูกไหม รูปห้าเหลี่ยมรูปนี้มีแกนสมมาตรสองแกนถูกหรือเปล่านะคะ ข้อที่ห้า รูปหกเหลี่ยมรูปนี้มีแกนสมมาตรหกแกนนะคะ ถ้าเท่ากันแกนสมมาตรก็จะหกแกนเท่ากับจำนวนเหลี่ยมนะข้อที่หก วงรีนี้มีแกนสมมาตรมากมายจนไม่สามารถนับจำนวนได้หมด ใช่วงรีไหม และข้อที่เจ็ด รูปสี่เหลี่ยมรูปนี้มีแกนสมมาตรหนึ่งแกนนะคะ หนึ่งแกนใช่ไหม ลองวาดดูลงไปได้นะ แล้วถึงตอบว่ามันถูกหรือผิดนะคะ เพราะฉะนั้นการบ้านเป็นการทบทวนเรื่องเรขาคณิต เริ่มตั้งแต่หน้า หนึ่งร้อยยี่สิบแปด ถึง หนึ่งร้อยสามสิบ นะคะ สามหน้าอย่าลืมถ่ายส่งคุณครูนะ แล้วเดี๋ยวคุณครูตรวจให้ว่า เราวาดแกนสมมาตรได้ถูกต้องไหมนะคะ เพื่อจะได้รู้ว่าเด็กๆเข้าใจไหม แล้วพบกันใหม่ในครั้งหน้านะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ